ที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ เป็นประธานในการประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลปัญญาสมวานครบ ห้าสิบ วันนะคะ เพื่ออุทิศถวายพระธรรมมังคลาจารย์วิ หรือท่านประยงปิยวันโนอดีตเจ้าอาวาสวัดโสธรวรารามวรวิหารค่ะ นายไมตรีไตรติลานันท์ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานฝ่ายคฤหัสถ์และสมเด็จพระพุทธาจารย์เจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร เจ้าคณะใหญ่ตะวันออกนะคะ กรรมการมหาเถรสมาคมเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในพิธีบำเพ็ญกุศลปัญญาสมวานครบ ห้าสิบ วันค่ะ เพื่ออุทิศถวายพระธรรมมังคลาจารย์วิ หรือท่านประยงปิยวันโนนะคะ ซึ่งท่านเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดโสธรวรารามวรวิหารแล้วก็เป็นอดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค สิบสอง ซึ่งได้ละสังขารอย่างสงบเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมปีนี้นะคะ สิริอายุรวม เก้าสิบห้า ปี พรรษา หกสิบสาม โดยมีนายสุทธิพงษ์จุนเจริญค่ะ ซึ่งเป็นอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน นางจันทรรัตน์ไตรติลานันท์ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดฉะเชิงเทรา ข้าราชการ ทหาร ตำรวจ ประชาชน และศิษยานุศิษย์เข้าร่วมในพิธีค่ะ ซึ่งภายในพิธีนะคะก็ประกอบไปด้วยประธานท่านก็จะจุดเทียนส่องธรรม จุดเครื่องทองน้อย เจ้าหน้าที่อาราธนาศีล พระสงฆ์ให้ศีล เจ้าหน้าที่อาราธนาธรรมค่ะ แสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกัน และถวายเครื่องกันเทศ จากนั้นนะคะประธานก็จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย เจ้าหน้าที่ก็อาราธนาพระปริตรนะคะ แล้วก็พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์สิบรูปสวดพระพุทธมนต์ค่ะ และประธานทอดผ้าไตรบางสกุล ผ้าไตรพระราชทานในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีนั่นเองนะคะ แล้วก็พระสงฆ์อนุโมทนาประธานในพิธีกรวดน้ำรับพร และถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์สามเณรจำนวน ห้าร้อย รูปค่ะ